คุณผู้ชมครับ คาถาหัวใจราชสีห์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนั้น เป็นคาถาที่ใช้เสกภาวนา เพื่อให้เรานั้นมีอำนาจ เป็นที่เกรงขามของคนทั้งปวง ใช้กำราบคนและสัตว์ร้ายได้ทุกจำพวก ใช้ป้องกันศาสตราวุธได้เป็นอย่างดี วิธีการสวดภาวนานะครับ ให้ท่านสวดมนต์ภาวนา ในเวลาที่ตื่นนอนตอนเช้า และก็ก่อนเข้านอน ครั้งละหนึ่งจบ สามจบ หรือเก้าจบก็ได้ โดยการตั้งนะโมสามจบ แล้วค่อยว่าคาถาหัวใจราชสีห์ แล้วก็ต่อด้วยคาถาพาหุงหรือว่าชัยมงคลคาถาห้องที่หก ดังต่อไปนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต ตัวกูคือพญาราชสีโหสัตถาอาหะ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเม ชยมังคลานิ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนั้นท่านเป็นมหาเถราจารย์ผู้ทรงฌานอภิญญาแก่กล้า เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านเป็นชาวกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรของนายเสงและก็นางลิ้ม เกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีวอก ตรงกับวันที่สามกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด อันเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แห่งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหกคน โดยท่านนั้นเป็นบุตรชายคนโต และท่านก็จะมีน้องชายและก็น้องสาวคือ นางเอม นางบาง นางจัน นายปานและก็นางคง ท่านได้ศึกษาร่ำเรียนอักขระสมัยเบื้องต้นกับพระประหลัดทองวัดคงคารามในสมัยนั้น ซึ่งก็คือวัดกลางบางแก้วในสมัยปัจจุบันนี้ จนกระทั่งอายุได้สิบห้าปีก็จึงได้บรรพชาเป็นสามเณร พอท่านได้อายุ ยี่สิบสอง ปีก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดกลางบางแก้วนั่นเอง โดยมีพระประหลัดปานวัดพิไทยธารามหรือวัดตุ๊กตาเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็มีพระประหลัดทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระอธิการทรัพย์วัดงิ้วรายเป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วก็ได้รับฉายาว่า ขันธโชติ หลวงปู่ท่านได้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมและก็พุทธาคมจนแตกฉานเชี่ยวชาญ ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดในสมณเพศนะครับเป็นที่เคารพศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ท่านก็ได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรือง ปฏิบัติสังฆกิจต่างๆเพื่อเผยแผ่และก็สืบทอดพระพุทธศาสนาตามหลักธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนอกจากนี้นะครับท่านก็ยังเป็นพระนักปฏิบัติ มุ่งธุดงควัตรและเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้รับการยกย่องให้เป็นพระเกจิอาจารย์ยอดเยี่ยมแห่งยุคแม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแพร แห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม และก็ท่านเจ้าคุณสุนทรสมาจารย์พรหม วัดกัลยาณมิตรก็ยังให้ความเคารพและศรัทธา หลวงปู่บุญท่านได้มรณภาพนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พรรษาที่ หกสิบห้า หลวงปู่บุญท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังและก็เป็นที่เคารพเลื่อมใสมากนะครับรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐม มีชื่อเสียงในการจัดสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางที่เรียกว่าเบี้ยแก้ ซึ่งมีพุทธคุณในการป้องกันและก็แก้สิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร และท่านก็ยังเป็นต้นตำรับยาจินดามณีที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นยาวาสนาที่ผู้ใดเมื่อได้รับประทานแล้วก็จะเกิดสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับวัตถุมงคลต่างๆของวัดกลางบางแก้วก็ยังคงใช้ผงยาจินดามณีตำรับหลวงปู่บุญเป็นส่วนผสมในเนื้อหามวลสาร และยังคงไว้ซึ่งพุทธคุณแก่กล้าดังเดิม วัตถุมงคลที่หลวงปู่บุญสร้างนั้นมีมากมายหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่น พระหลวงปู่บุญเจ้าสัวรุ่นแรก พระหลวงปู่บุญพิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกลับเนื้อผงยาจินดามณีแล้วก็เนื้อดินหรือแม้แต่เครื่องรางของขลังและเบี้ยแก้ต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่ทรงพุทธานุภาพเป็นที่ยอมรับและก็นิยมสะสมของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและก็นักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัตถุมงคลชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งของท่านนะครับ ซึ่งนับวันก็จะหายาก แล้วก็เป็นที่แสวงหาอย่างสูงนั่นก็คือเหรียญพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนที่หลวงปู่บุญท่านได้สร้างเป็นครั้งแรกแล้วก็สร้างได้เพียงครั้งเดียว เป็นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหรียญจำลองพระพุทธชินราชที่มีความงดงามมากเหรียญหนึ่ง